สวัสดีนะครับพ่อแม่พี่น้องพี่ป้าน้าอาและเพื่อนๆทุกท่านนะครับ กลับมาพบกับเพชรกล้ามีดหมอหลวงพ่อเดิม เหมือนเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับ เพชรกล้ามีดหมอก็ขอ นำเสนอนะครับ เทพศาสตราของหลวงพ่อเดิมนะครับ สามเล่มนะครับ รูปลักษณะคล้ายกันนะครับ เป็นด้าม งาฝักไม้นะครับ ทั้งสามเล่มนะครับ เป็นด้ามงาตัดนะครับ ท่านใดสนใจเล่มไหนนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันครับผม เรามาชมเล่มแรกนะครับ เล่มนี้นะครับ มีความยาวฝักรวมด้ามนะครับนี่นะครับห้านิ้วครึ่งนะครับผมเกือบครึ่งนะครับ ก็ไม่ถึงครึ่งดีนะครับผม นะครับดูความฉ่ำของเขานะครับ นี่นะครับ การแตกของเขา การแตก การยุบตัวของเขานะครับ นี่นะครับ เห็นไหมครับ ลายเส้นแตกสวยงามนะครับ ฉ่ำเหมือนสีน้ำผึ้งเลยนะครับผม นี่นะครับ กันรัดด้ามนะครับ หรือว่าปอกรัดฝักนั่นแหละ ไอ้ปอกรัดด้ามนั่นแหละครับ ทองเหลืองนะครับ ปอกรัดฝักตรงนี้หรือแหมรัดฝักนะครับ เป็นทองเหลืองเช่นกันนะครับ นี่นะครับ เป็นทองเหลืองทั้งด้ามเลย ทั้งเล่มเลยนะครับ ฝักทำจากไม้พยุงนะครับ ดูความเก่า เก่าๆแบบธรรมชาตินะครับ ดูการแห้งของเขานะครับ เห็นไหมครับ การยุบตัวของไม้ การแตกของไม้ จะมีคราบไคลธรรมชาติจับนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ เห็นชัดเจนเลยนะครับ เป็นไม้พยุงนะครับ สีไม้พยุงออกเด่นชัดเลยนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามานะครับ นี่นะครับ ไม้พยุง ไม้มงคล ครับ ชื่อก็เป็นมงคลอยู่แล้วนะครับผม เป็นลายใบโพนะครับ เสมาใบโพนะครับ นี่นะครับ สังเกตดูรอยตอก นะครับ ตอกด้วยมือ นะครับ ใช้สิ่วตอกนะครับผม ลึกนะครับ คราบไคลธรรมชาติจับนะครับ ร่องเลือดก็ลึกนะครับ ใหญ่นะครับ นี่ครับ ตอกด้วยมือนะครับร่องเลือดเขาจะเป็นคลื่นๆนะครับ ความยาวของใบมีดนะครับ อยู่ที่สามนิ้วนะครับผม สันมีดหนานะครับ คลั่งแน่นนะครับ ไม่โยกไม่คลอนนะครับ ใบมีดไม่ขึ้นสนิมนะครับ สังเกตดูนะครับ เห็นไหมครับ คราบไข่ธรรมชาติจับนะครับ ใบมีดนะครับ นี่ครับ ใบมีดเก่านะครับ จะมาใบโพเก่านะครับผมยุคโบราณนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับผม มาชมเล่มที่สองนะครับ ความยาวเล่มนี้ขึ้นมาอยู่ที่หกนิ้วครึ่งนะครับ นี่นะครับ ดูดูงาเขานะครับ สวยงามนะครับ เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับ เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ดูความเก่านะครับ ความฉ่ำของเขานะครับ ตรงนี้เป็นหน้าเก่านะครับ เห็นไหมครับ สีคล้ำๆนะครับ แหนรัดเป็นเงินนะครับผม นะครับ ปอกรัด ตรงนี้เป็นเงินนะครับ เส้นลวดละเอียดนะครับผม แหนรัดฝักก็รัดด้วยเงินนะครับ สังเกตดูเห็นไหมครับผม เป็นเส้นทองนะครับ เงินทองเนาะ เป็นเส้นเงินนะครับ ไม่ใช่เส้นทองขออภัยนะครับ นี่นะครับ การยุบนะครับของไม้นะครับ สังเกตนะครับ ไม้พยุงเช่นกันนะครับ เล่มนี้นะครับ ส่วนมากนะครับ เขาจะนำแต่ไม้เนื้อแข็งนะครับ มาทำเป็นฝักมีดด้ามมีดนะครับผม หนึ่งในนั้นก็ต้องไม้พยุงนะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมครับ คราบไคลธรรมชาติ ของเขาจะมีขึ้นนะครับ ตามร่องหลืบที่ ไม้แห้งไม้ยุบตัวนะครับ ที่เขาแตกเป็นร่องๆเล็กๆ เส้นเล็กๆเห็นไหมครับ จะมีคราบไคลธรรมชาติจับครับ อยู่นะครับ เห็นไหมครับ นี่นะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับ นี่คือแห้งธรรมชาตินะครับ คือไม้เขาแห้งธรรมชาตินะครับ แห้งจากธรรมชาติ อายุก็ร่วม เก้าสิบถึงร้อย ปีนะครับ นี่นะครับ แปดสิบเก้าสิบ ปีได้แน่นอนนะครับ ทันหลวงพ่อแน่นอนนะครับผม นี่ครับ เล่มนี้นะครับ อาจจะดึงยากหน่อยนะครับ เพราะว่าเจ้าของเดิมท่านเก็บรักษาไว้อย่างดี นะครับ ไม่ค่อยได้ออกมาเอาออกจากฝักนะครับ ท่านจะเก็บใส่ หีบของท่านไว้นะครับ ห่อด้วยผ้า สามสี่ ชั้นเลยนะครับ เล่มนี้นะครับ นี่นะครับ ท่านจะดูแลรักษาดีนะครับ นี่นะครับ ก่อนจะดึงนะครับ ต้องโยกอย่างนี้ก่อนนะครับ แล้วค่อยดึงออกนะครับ อย่างเงี้ยครับ เป็นมีดทรงหั่นหมากนะครับ ขนาดเล็กนะครับผม นี่นะครับ จะเป็นน่ารักสวยงามนะครับศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังนะครับพกติดตัวผู้หญิง ท่านหญิงท่านชายติดตัวได้นะครับนี่นะครับสามนิ้วนิดๆนะครับ นะครับท่านหญิงหรือว่า ท่านชายนะครับที่ หน้าที่การงานต้องติดต่อพบปะผู้คนต่างถิ่นนะครับ ต้องเดินทางไปไกลๆนะครับ มีพกติดตัวไว้นะครับเทพ ศาสตราของหลวงพ่อเดิมนะครับ นี่ครับ เป็นมีดทรงหั่นหมากนะครับ นี่นะครับต่อพศไว้นะครับ นะครับสองสี่ห้าหกนะครับนี่นะครับใบมีดนะครับสังเกตดูนะครับ นี่ครับเป็นขุมสนิมธรรมชาตินะครับขุมที่ ต่อที่ว่ามีส่วนผสมของเหล็ก นะครับพุทธคุณต่างๆนะครับเหล็กอาถรรพ์เหล็กที่มีพุทธคุณนะครับมา หล่อหลอมเป็นใบมีดเล่มนี้ขึ้นมานะครับตีเป็นใบมีดเล่มนี้ขึ้นมานะครับ นะครับสังเกตดูข้างนะครับแน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับ สันมีดหนานะครับเห็นไหมครับ ปกตินะครับก็จะเห็นแต่ทรงมีดกุดว่านทรงใหญ่ๆนะครับ นี่ครับเรามาดู เล่มนี้นะครับ ใบมีดยาวอยู่ที่สามนิ้วนิดๆนะครับ นะครับสวยงามนะครับผม เรามาชมเล่มที่สามนะครับเล่มสุดท้ายนะครับเล่มนี้จะมีความยาว กว่าเพื่อนหน่อยนะครับเนี่ยครับ เจ็ดนิ้วนะครับฝักรวมด้ามนะครับ นะครับ ทำงานฝักไม้เช่นกันนะครับ สองกษัตริย์เช่นกันนะครับเห็นไหมครับดูแหมเขานะครับ ฝักเป็นรอยจานนะครับ นี่นะครับ เล่มนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับ เห็นไหมครับสวยงามนะครับมีรอยจาน อักขระพระคาถานะครับ เล่มนี้เป็นของหลวงพ่อกวยนะครับที่นานๆจะมีนะครับ นี่นะครับรอยจานของหลวงพ่อกวยยันของหลวงพ่อกวยนะครับผม นี่นะครับ แหมเงินนะครับเส้นลวดสวยงามนะครับนานๆจะเจอนะครับ ของหลวงพ่อกวยนะครับ วัดโฆสิตารามก็เป็นลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อเดิมนะครับนี่นะครับเป็นมีดสายเดียวกันนะครับ ความยาวของใบมีดอยู่ที่สี่นิ้วนิดๆนะครับ นี่ครับเป็นลายหน้าเกี้ยวนะครับ ครับ งานช่างพยุหะนะครับเล่มนี้นะครับ นะครับดูหางนาคแล้วน่าจะเป็นงานของช่างสอนนะครับผม นะครับใบมีดก็หนานะครับ นะครับข้างก็แน่นไม่โยกไม่คลอนนะครับอักขระพระคาถานะครับ นี่นะครับเป็น เทพสัตตาของหลวงพ่อกลวยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับเล่มไหนนะครับก็ อย่าลืมนะครับติดต่อสอบถามทักทายกันเข้ามานะครับ ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง ศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง หก หก สาม นะครับไลน์เบอร์เดียวกันนะครับผม ท้ายนี้นะครับฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ให้กับเพชรกล้ามีดหมอด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ